มาเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับกระสอบที่สองมาเจ้าเงาะจะถึงรถหรือเปล่าครับผมเจ้าเงาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับมาครับ แหมมันล่วงจนได้หมวกอี หาด้วย ถ้าไม่ใส่หมวกผมมันก็ปิดตานะครับก็เลยต้องใส่หมวกนะครับผม อืม โอเค ไหนล่ะโทรศัพท์เจ้าเงาะอยู่ไหนเอ่ย มา เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับผม มากันครับอึ๊บ อือหือ ไปครับ กระสอบที่สองนะครับผม อึ๊บ กระสอบแรกไปถึงรถแล้วนะครับ มาดูกระสอบที่สองครับผม ว่าเจ้าเงาะจะไปถึงไหนครับ โอ้โห วันนี้แดดไม่แรงมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าร้อนอบอ้าวครับผม มาดูกันครับ ว่าเจ้าเงาะเรา จะถึงรถ คู่ใจหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ โอ้โหเจ้าเงาะเรา หอบเลยนะครับผม เดี๋ยว เจ้าเงาะเอามีดก่อนนะครับ มีดครับมีด อึ๊บหนึ่งสองสาม อึ๊บ ไปครับมีดคู่ใจครับผม โอ้โห เดินครับเดินเจ้าเงาะเดินครับเดิน จะถึงรถแล้วนะครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ดูครับ กระสอบที่สองครับผม วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับ มาเจ้าเงาะจะทำภารกิจ ให้นายแม่สำเร็จหรือเปล่าครับวันนี้ มาดูกันครับ โอ้โห นี่ไกลรถนะครับผม ไกลจากรถคู่ใจนะครับผมต้องเดินไกลหน่อยครับ มาครับผม เจ้าเงาะจะรู้จะร่วงหรือจะรอดครับผม มาดูกันครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ มากันครับ โอ้โห เล่นเอาเจ้าเงาะหอบเลยนะครับ ถึงรถคู่ใจแล้วนะครับผม เอามีดลงก่อนครับมีด หาครับถึงรถคู่ใจแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูกระสอบหน่อไม้ของเจ้าเงาะครับผม เจ้าเงาะขอนั่งก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ดูครับว่าเจ้าเงาะของเรา เป็นยังไงมั่งครับ โอ้โห สุดยอด เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ